สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดเต้าหู้ไข่ ใส่เห็ดเบาะ ใส่พริกหยวกเนาะ พริกหวาน จะผัดสูตรของญี่ปุ่นเจ้า ก็จะมีเครื่องปรุงที่อยู่ในซองฮะเนาะ ไปเจ้าไปผัดเต้าหู้ไข่ใส่เห็ดเนาะ จะใช้น้ำมันมะกอกนิดหนึ่งเจ้า ประมาณช้อนโต๊ะเนาะ เอาเห็ดเข้าใส่ก่อนเจ้า เพราะเห็ดมันนานสุก ผัดเต้าหู้ไข่ค่ะ ใส่เห็ด น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ แต่ป้าดาวขอใส่เพียงอันหนึ่งช้อนเนาะ เพราะว่าเต้าหู้นี่มันก็มันอยู่แล้วอีนะ เต้าหู้ไข่มันอยู่ในแพ็คแบบว่าประเทศไหนเจ้า ซื้อมาแล้วเวลาจะหั่น ควรเอาล้างน้ำเนี่ยกันหนึ่ง เปิดน้ำก๊อกไหลหั่นเจ้า กำล้างหั่น เครื่องปรุงของอันเต้าหู้ไข่นี่มันจะมีขายเนาะ เป็นซองก็มี เป็นขวดก็มีก็แล้วแต่จะชอบจะเลือกเอาชนิดไหน หรือว่าจะเอามาปรุงเองที่บ้านก็ได้เจ้า ใช้พวกโชยุซีอิ๊วอะไรอย่างก็ได้ ถ้าเราไปซื้อเครื่องปรุงของญี่ปุ่นนั่นนะ สำหรับเห็ดนี่ก็แล้วแต่ชอบเจ้าเอาเห็ดหยังก็ได้อะอีกอะ แต่พอดีในบ้านมันมีเห็ดเบาะเนาะ ใจเห็ดสดเจ้า โอ้ยน้ำ น้ำซอสของเปิ่นนี่อร่อย ถ้ากลัวมันจืดก็อันเอาซีอิ๊วขาวเขาเยอะน้อยหนึ่งก็พอละ ป้าดาวอันอันน้ำล่างซองมันเนาะมันติด มันจะมีรสในอันเลยจะออกหวานนิดหนึ่ง คิดว่าคงบ่ต้องเติมอะไรอย่างละถ้าจะเติมก็คือเติมซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งอะเจ้า ถ้าก็เติมเกลือเนาะ ป้าดาวใส่ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งเพราะป้าดาวใส่เห็ดเยอะกว่ามันจืด ป้าดาวจะบ่ใส่หมูจะบ่ใส่อย่างสักอย่างเจ้า ผัดธรรมดานี่แหละ ถ้าบ่มีเครื่องปรุงแบบเป็นซองก็ใจซอสหอยซีอิ๊วขาวผสมกันเนอะ ผัดเต้าหู้นี่ บ่ควรให้รสจัดเจ้าเพราะว่ามันเป็นเต้าหู้ไข่เนาะ อร่อย ผงชูรสบ่ต้องใส่เลยเจ้า อุ้ยในซองนี่อร่อย เดี๋ยวซื้อมาทำอีก เครื่องปรุงชนิดนี่กำลังซื้อมากินครั้งแรกเจ้า มันมีหลายๆแบบเนาะ โอ้แบบนี้อร่อย รอคือน้ำซุปมันซึมเข้าในเต้าหู้เจ้า พริกหวานถ้าเอาใส่ทีหลังได้ ถ้าเอาใส่รวมถึงเห็ดมันจะสุกเกินไป โอ้ซื้อมาทำกันดูเนาะ แต่ก็ถ้าคิดว่าก็คงไปสูตรใส่สูตรมันป้าดาวทำสูตรของญี่ปุ่นเนาะ ทำกันดูเจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัด เต้าหู้ไข่ใส่เห็ดเบาะพริกหวานเนาะ ทำกันดูเจ้าง่ายๆเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ